เอาล่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ กระบะที่ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่ากระบะแบบ Unibody นะ ก็คือพื้นฐานเนี่ยจะเป็นรถเก๋งนะ จุดประสงค์ในการทำกระบะแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าในต่างประเทศนะครับนะ นึกสภาพเวลาที่ อยู่ในเมืองอะ่ะขนของหลักๆเนี่ยถ้าเป็นในเมืองก็เป็นพวกกล่องนะ กล่องแบบ ตามสำนักงานออฟฟิศอะประมาณนั้นอะ ไม่ต้องใช้ รถบรรทุกขนาดใหญ่หรือไม่จำเป็นต้องขนดินขนทราย กลัวพรมเลอะนะครับนะ ไม่ต้องจำเป็นขนในรถเก๋งเนี่ย ก็เอากระบะคันนี้ไปขนของได้นะ แต่ขนได้พวกกล่องนะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะ ไม่จำเป็นต้องไปขนดินขนทรายแบบกระบะทั่วไป โอเคมาดูคันแรกนะครับ น่าจะเป็น Nissan เอ็น วี Pickup นะครับนะ ตัว เอ็น วี เนี่ยถ้าเป็นในบ้านเรานะ จะมีแค่สองตัว นะครับนะ คือตัวกระบะ ตัวกระบะเนี่ยจะเป็น ตอนนั้นจะมีออกมาสองโฉมก็คือตัวแคปสั้น แล้วก็แคปยาวนะฮะ แคปยาวจะเป็นวิงโรดเป็นตัวท้ายๆเลยนะครับนะ อันนี้คือแคปสั้นเป็นตัวแรกสุด ถ้าเป็นตัวในญี่ปุ่นเนี่ยจะมีหลังคาเป็นตู้ต่อเพิ่มด้วย แต่ว่า รูปเนี่ยค่อนข้างจะหาดูยากหน่อยนะครับนะ นะครับ ในไทยเนี่ยจะมีแค่หลังคามาครอบเฉยๆนะครับ หลังคาเนี่ยจะมีหลายแบบเลย โดยจะมีแคลรี่บอยนะครับนะซันนี่สปอร์ตแล้วก็ ซันนี่สปอร์ตเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะเป็นของสยามกลการมั้งหรือเปล่าวะ ไอตรงหลังคาเนี่ยสยามกลการน่าจะออกแบบมั้งคือมันจำจำไม่ผิดอ่ะ น่าจะใช่นะ ก็ออกแบบมาค่อนข้างจะลงตัวอยู่ แล้วแต่คนจะมองนะ เอ็น วี เนี่ยในบ้านเราจะเป็นเครื่องเดียวกับ Nissan Sentra เลย ก็คือเครื่องขนาด หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับนะ รหัสเนี่ยจะเป็น จี เอ สิบห้า ดี อี ภายในเนี่ยคือจะเป็นของ การออกแบบเนี่ย ใกล้เคียงกับ Nissan Sentra เลย โดยเฉพาะภายในที่เป็นพวงมาลัยกับคอนโซลนะนะ ก็มันก็เป็นพื้นฐานเดียวกันเลย ภายในเนี่ยตรงเบาะเนี่ย การออกแบบเนี่ยผมว่านะมันก็กว้างอยู่ แต่ถ้านั่งจริงๆเนี่ยคงนั่งแทบไม่ได้ ผู้ใหญ่นั่งได้นะครับนะ แต่เด็กเนี่ยนั่งได้ดีกว่า ดีไซน์การออกแบบเนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับนะ นะครับ บางส่วนเนี่ย ใช้ได้กับ Nissan Sunny แล้วก็ Nissan Sentra ได้ สังเกตว่าล้อของคันเนี่ยคือดั้งเดิมนะ จะเป็นของ Nissan Sunny บี สิบสี่ ซึ่งโฉมเนี่ยจะเป็น Super Saloon ปี สองพัน นะครับนะ เครื่องขนาดเป็น หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เหมือนกันเลย นะครับนะ ก็คือตัววิงโรดนั่นเอง ทุกอย่างเนี่ยแพลตฟอร์มคือ เป็นรถกระบะนะครับนะ แต่พื้นฐานบางส่วนเป็นรถเก๋งก็เท่านั้นเอง มาดูในฝั่งของญี่ปุ่นนะครับนะ ก็ใกล้เคียงกับตัวในไทยนะ แต่กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นแบบสีดำนะครับผม นะครับ ก็มีการแต่งสไตล์แบบของเขาเลยนะครับนะ แต่พื้นฐานเนี่ยก็เหมือนกับในประเทศไทยนั่นแหละ สภาพเดิมๆเนี่ยถ้าเจอแบบนี้ค่อนข้างที่จะหายากมากๆเลย ส่วนใหญ่ มันไปแปลงหน้ากันหมดแล้วนะครับนะ แต่งบ้างก็มี คือแทบเยอะนะครับคุณผู้ชม บางคันเนี่ยติดแก๊สบ้างก็มีเพราะว่ามันเป็นเครื่องเบนซิน มาดูในฝั่งของยุโรปนะครับผม ก็คือพื้นฐานจะเป็นดาเซียนะครับนะกับเรโนเท่าที่เห็นนะ ก็คือเป็นกระบะที่แบบมาจากโรงงานโดยตรงนะ รูปทรงเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยไหมมันก็สวยแหละ แต่ว่าพื้นฐานเนี่ย มันก็โอเคอยู่ แต่ว่ามันจะขายเมืองไทยหรือเปล่า อันนี้ก็อีกเรื่อง มาดูคันต่อไป คันนี้หลายคนอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันมากสักเท่าไหร่นะ แต่เป็นแบรนด์จากประเทศจีนนะครับผม ก็คือจีรี่นะครับนะ รุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะ อ่านยากหน่อย มันอ่านว่าอะไรวะ เฮาชิง เฮาชิง น่าจะประมาณนี้นะ พื้นฐานจะเป็นแบบรถเก๋งห้าประตูนะครับนะ แต่มาทำเป็นกระบะตอนเดียว ออกแนวใช้งานนะครับนะ รูปทรงเนี่ยค่อนข้างที่จะ เออมันก็พอได้อยู่ แต่ด้านหน้าเนี่ยมันคุ้นหน้าคุ้นตาเสียเหลือเกิน สมัยนั้นเทคโนโลยีของจีนค่อนข้างที่จะก๊อปจากต่างประเทศอยู่นะครับนะ ด้านหน้าเนี่ยก็ ออกแนวเป็น Mercedes-Benz ซะหน่อยนะครับนะ ตัวถังก็เป็น Daihatsu นะครับ โดยรวมเนี่ยถือว่าใช้ได้อยู่นะ แบรนด์จีนก็ถือว่าออกแบบได้ดีอยู่ ก็เป็นกระบะที่โฉบเฉี่ยวอยู่นะ ถ้าเป็นพื้นฐานจากรถเก๋งเนี่ย รูปทรงค่อนข้างจะแบบว่าเป็นกึ่งเก๋ง เป็นกึ่งกระบะ แบบนั้นเลยนะฮะ มาดูคันต่อไปนะครับผมจะเป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสอย่างซีตรองนะ แต่ผลิตในประเทศจีนออกแนวเป็นกระบะนะครับผมก็คือ ตงฟงซีตรองฟูกัง ตัวนี้จะเป็นกระบะนะครับผม มีตัวที่เป็นต่อตู้ออกมาด้วย ซึ่งไอ้ต้นฉบับเนี่ยก็จะเป็นฟูกังแบบเก๋งทั่วไปเลยนะครับนะ ฉบับจีนเนี่ยจะมีตัวแบบลิมูซีนออกมาด้วยนะครับนะ เป็น ของเขาเลยนะครับนะ ต้นฉบับเนี่ยโลโก้ของด้านหน้าจะเป็นซีตองแบบทั่วไปเลยนะครับนะ แต่เมื่อซีตองอนุญาตให้จีนใช้พื้นฐานเนี่ยก็ไปผลิตแบบตัวนี้ออกมานะ ใช้โลโก้ด้านหน้าเลย ก็ประมาณว่าคือกูอนุญาตให้มึงใช้พื้นฐานกูได้นะ มึงก็สามารถไปดัดแปลงเป็นหลายแบบได้เลย ก็ได้เห็นซีตองฟูกังแบบที่เป็นตู้เป็นแบบบรรทุกนะ แล้วก็รถกระบะนั่นเอง คุณผู้ชมก็ถือว่าโอเคอยู่นะ มาดูคันต่อไปก็คือ Volkswagen Caddy นะครับนะ พื้นฐานเนี่ยถ้าดูจากหน้าตาเนี่ยก็จะเป็นโฟล์กรอบมั้งไม่ก็โฟล์พัสซาดนะ ก็เป็นประมาณนี้คุณผู้ชม บางคันเนี่ยมันจะมีแบบต่อตู้ด้วยนะครับนะ แต่ที่เอามาให้ดูเนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นแบบกระบะทั่วไปเลย ฝาท้ายเป็นแบบเปิดตรงกลางด้วยคุณผู้ชม มีไฟเบรกอะไรคือเหมือนเก๋งทุกอย่างนะ แต่แค่เป็นกระบะ อ่ะ อันนี้คือเวอร์ชั่นแบบต่อตู้นะ จะเป็นสีเขียวประมาณนี้เลย นี่ประมาณนี้คุณผู้ชม เป็นแนวแบบขนของนะครับนะ ขนของในต่างประเทศเขาอะ ที่บอกไปต้นคลิปก็คือสามารถขนของพวกกล่องได้กล่องแบบ ขนของได้ไม่ค่อยเยอะมากอะนะครับนะ ต้องกระบะแนวนี้เลย ซึ่งนิยมเนี่ยค่อนข้างที่จะในประเทศบราซิลน่าจะมีเยอะมากนะ เอาไปแต่งที่เนี่ยก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งเลยนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ Volkswagen Caddy มาดูคันต่อไปก็คือกระบะสัญชาติมาเลเซียนะครับนะ ทรงเก๋งนะครับผมก็คือ Proton Arena นะครับนะ หรืออีกชื่อก็คือจัมบัก พื้นฐานก็คือ Proton Wira นั่นเอง พื้นฐานก็คือ E-Car นะครับนะ ของมิตซู เครื่องยนต์เนี่ยก็แน่นอนนะครับนะ ของ Mitsubishi Lancer E-Car นะครับนะ ก็ถือว่าออกแบบค่อนข้างที่จะลงตัวเลยนะครับนะ ลงตัวมากๆคุณผู้ชม บางคันเนี่ยเห็นเอาไปแต่งหน้าก็มีก็คือของ Evo นะ Evo เวอร์ชันสาม น่าจะเป็นตัว E-Car เนี่ยนะครับนะ ก็ถือว่าดูดีไปอีกแบบหนึ่งเลย ปัจจุบันเนี่ยฝีมือช่างไทยเนี่ยทำได้นะครับนะ เอา E-Car ไปแปลงแบบเนี้ย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ถ้ามีคนทำจริงๆเนี่ย ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลย ที่กูสงสัยอย่างหนึ่งทำไมสิทธิพลตอนนั้นไม่ทำตัว E-Car กระบะออกมาวะ เหมือนแบบ Nissan เอ็น วี อ่ะ เออ แปลกดีว่ะ มาดูคันต่อไปก็คือไซป้านะครับนะ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งห้าหนึ่ง นะ พื้นฐานเนี่ยก็คือตัวเก๋งนะ เป็นไซป้า หนึ่งสามหนึ่ง ก็คือตัวนี้นะครับผม พื้นฐานดั้งเดิมก็คือเกียร์พลายกับ Ford Festiva นั่นเองนะฮะ ในอิหร่านเนี่ยเอา หนึ่งสามหนึ่ง มาทำเป็นกระบะก็คือ หนึ่งห้าหนึ่ง นะ ก็ออกแนวเป็นคล้ายๆไดฮัตสึมิล่านะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ รูปทรงเนี่ยนะครับ เหมาะกับการขนของเรื่องการบรรทุกเนี่ย เออ ก็ถือว่าพอได้อยู่นะ คือขนพวกกล่องขนพวกของเล็กๆน้อยๆเนี่ย ไม่ต้องจำเป็นไปขนดินขนทรายขนปูนให้มันแบบกระบะทั่วไปนะ เพราะว่ามันผิดจุดประสงค์ของมันนั่นเอง แต่ปัจจุบันรถที่เป็นลากข่ายประมาณนี้ ตั้งแต่อดีตจนถึงตอนเนี้ย น่าจะเลิกผลิตไปแล้วนะครับนะ สำหรับไซป้าเนี่ย ก็มานานมากและคุณภาพในการประกอบหรือความปลอดภัยเนี่ย มันแทบจะไม่มีนะ ซึ่งก็เดาว่าเลิกขายไปแล้วแหละนะครับนะ แต่ที่ผลิตเพราะว่ามันถูกไง มันลดต้นทุนดี โอเคก็มีประมาณนี้นะสำหรับกระบะทรงเก๋งที่เคยผลิตในประเทศไทยก็คือ Nissan เอ็น วี กับ Daihatsu Mira นะ แต่ในต่างประเทศเนี่ยจะมีเยอะมากนะครับนะ แต่ไม่ค่อยจะมาขายในประเทศไทยหรอก ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ จริงๆอ่ะอยากให้มาขายนะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการเปิดตลาดตำนานกระบะทรงเก๋ง Unibody หรือ UTE เนี่ย ในประเทศไทยนะครับนะ อนาคตไม่แน่ นิสสันอาจจะเอา เอ็น วี สองร้อย ที่เป็นตัวใหม่เนี่ยนำมาขายในประเทศไทยก็เป็นได้ โอเค คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และ ซับสไครบ์กันด้วยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ